คุณเคยเห็นรถกระบะที่ทั้งทรงพลังหรูหราและน่าหลงใหลไปพร้อมกันหรือไม่ ถ้ายัง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้อาจเปลี่ยนทุกภาพจำเกี่ยวกับรถกระบะของคุณไปตลอดกาล ขอต้อนรับเข้าสู่รีวิว All New 2026 Isuzu D-Max กับเราช่อง Car Reviews Welcome BACK ภาพเริ่มต้นที่โชว์รูมหรูหราระดับพรีเมียมไฟสปอตไลท์สาดส่องไปยังด้านหน้าของ Isuzu D-Max สีดำเงางามสะท้อนแสงจนคุณต้องหันกลับมามองซ้ำ กระจังหน้าโดดเด่นพร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมทั้งสองข้างเผยอัตลักษณ์ที่ทรงพลังตั้งแต่แรกเห็น กล้องค่อยๆเลื่อนมาที่มุมด้านหลังเราจะได้เห็นไฟท้ายเลดดีไซน์ทันสมัยเส้นสายเฉียบคมรับกับบอดี้สีดำอย่างลงตัวจากนั้นเปลี่ยนเป็นมุมด้านข้างฝั่งซ้ายที่โชว์ล้ออลลอยสุดพรีเมียมพร้อมระบบ Wheel Alignment ขั้นสูงที่ช่วยเพิ่มเสถียรภาพขณะขับขี่ เราเข้าไปดูภายในกันบ้าง ประตูเปิดขึ้นเผยให้เห็นห้องโดยสารสีเข้มสุดหรูพร้อมแสง Ambient Light จากหลังคาที่ส่องสว่างในทุกมิติเสริมอารมณ์ให้การขับขี่ดูคลาสสูงขึ้นอีกระดับ กล้องซูมไปที่ระบบเครื่องเสียงระดับ High-end ลำโพงรอบคันให้เสียงกระหึ่ม พร้อมระบบตัดเสียงรบกวนจากภายนอกถัดมาเป็นก้านเกียร์ดีไซน์ใหม่ ถือจับกระชับมือพร้อมปุ่ม Push Start Engine สไตล์สปอร์ตที่เพียงแค่กด เครื่องยนต์ก็พร้อมทะยาน ภาพตัดไปยังขณะรถแล่นอยู่บนถนน ไฟหน้าเจาะความมืดระบบกันสะเทือนแบบใหม่ใต้ท้องรถทำให้ทุกการขับขี่ลื่นไหลไม่สะดุดและที่สำคัญที่สุดความเงียบภายในห้องโดยสารยังคงอยู่แม้ขับด้วยความเร็วสูง ในฉากกลางป่าเขียวชอุ่ม D-Max ฝ่าเส้นทางวิบากด้วยความมั่นคงแสดงให้เห็นถึงระบบช่วงล่างที่ทนทานบอดี้ไม่มีอาการสั่นคลอนพร้อมกล้องที่จับภาพโลโก้ Isuzu ที่โดดเด่นเหนือกระจังหน้าแสดงถึงความมั่นใจของแบรนด์ที่อยู่เคียงข้างผู้ใช้มาหลายทศวรรษ จากนั้นกล้องพาเราขึ้นสู่ภูเขา ที่ระดับความสูงและถนนคดเคี้ยว Isuzu D-Max ก็ยังแสดงสมรรถนะอย่างเหนือชั้นการควบคุมแม่นยำแม้บนทางลาดชันพร้อมโชว์ซันรูฟที่เปิดให้สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ ภายในกล้องจับภาพที่นั่งด้านหลังพร้อม legroom ที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้อย่างสบายกล้องแพนไปที่ center armrest พร้อมที่วางแก้วใช้งานสะดวกทุกระยะทาง จากนั้นเราไปต่อที่แดชบอร์ด มองเห็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ที่ควบคุมทุกอย่างได้เพียงปลายนิ้วระบบดิจิตอลสพีโดมิเตอร์แสดงผลคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ในฉากกลางคืน cabin light โทนส้มละมุนทำให้บรรยากาศนุ่มนวลกล้องซูมไปที่ปุ่มควบคุมบนแผงประตู และมือจับเปิดประตูที่ออกแบบให้รับกับฝ่ามืออย่างพอดี ท้ายสุดกล้องซูมไปยังยางรถ Close up ที่แสดงให้เห็นดอกยางและโลโก้แบรนด์อย่างชัดเจน พร้อมระบบกันสะเทือนที่ถ่ายจากใต้ท้องรถให้คุณมั่นใจทุกการเดินทาง Isuzu D-Max 2026 ไม่ใช่แค่รถกระบะ แต่มันคือการผสมผสานของความแกร่งและความหรูในหนึ่งเดียว ถ้าคุณกำลังมองหารถคู่ใจคันใหม่ที่ทั้งตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์และการใช้งานจริงคุณไม่ควรมองข้ามคันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องการรีวิว Welcome BACK เพื่อไม่ให้พลาดทุกรีวิวรถใหม่ที่น่าสนใจแบบนี้แล้วพบกันในคลิปหน้า ขอบคุณครับ